เดือนนั้นมันบ่มี
สบายดีสบายดีสุขสุขสุข
เดี๋ยว
สบายดีเอฟ
ดังๆเลย
ซี ที่ฮักแพง มาอยู่ที่เฮือนบ้านน้องมวยปะลุงเอ้ย เพราะว่าเฮาโทรคุยกันเนาะ เมื่อคืนนี่คุยกันมันก็บ่ละเอียดก็เลยมาเว้ากันแบบโตต่อโตอะไรว่าเจ้าแบบใด งานแต่ง ที่จะเกิดขึ้นเนาะปะลุง
ยัง
ของบ่าวขวัญกับน้องมวยแหละว่า สิจัดงานแต่งในเดือนสี่นี่แหละ เดี๋ยวมาแล้วแหละครับ บ่าวขวัญก็มาขอมาขอเลื่อนนำ
เพียงพอ
มาปรึกษากับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปะลุงเอ้ย
พ่อแม่น้องมวยหั่นแหละ ปรึกษากับแม่นมาขอเลื่อนกับแม่น
บ่าวขวัญน่ะ แม่น ปรึกษาแล้วบัดนี้เฮามีบ่เพียงพอแล้วพ่อว่าให้
มีบ่เพียงพอแล้ว
มันบ่เพียงพอ
แล้วแต่ลูกบัดนี้
ก็เลื่อนไป
เนาะ
ยัง
เพราะว่าเงินบ่มีเฮาก็สิขอเลื่อนมาคิดใส่ลูกของเฮานำบัดนี้ว่าเงินสิจัดงานนี่มันสิบ่เหลือไว้เลี้ยงลูกเลยปะลุงเอ้ยเลยขอเลื่อนก่อน
ในลูกสิหิวนมกับเขาหั่นติ
ขอเวลาเก็บเงินก่อนปะลุงเอ้ย
ก็
นี่มันแม่นต้องเปลือกหอยบ่อน
คุยกันดนเติบปะลุงเอ้ย
พ่อแม่เพิ่นก็อนุโลมให้ปะลุงเอ้ย
แต่ก่อนเฮาว่าสิมาเบิ่งงัวแล้วหางัว กินดองเนาะหรือว่า กินงานแต่งบ่าวขวัญหั้นแหละ
สุขสุภา
เพราะว่าบ้านบ่าวขวัญกับบ้านน้องมวยน่ะมันไกลกันปะลุงเอ้ยอยู่คนละเมืองคนละ เมืองกันเนาะ
คนละเมืองแพงเดียวคนละเมือง
แล้วก็อยู่ไกลกันแขวงเดียวหั้นแหละปะลุงเอ้ย ค่าใช้บ่าวขวัญเอางัวมาแต่พุ่นมันก็เอามาบ่ได้มันไกล ก็เลยมาปรึกษากับ
โทรศัพท์ได้เลย
พ่อเฒ่าหรือว่าพ่อตาหั้นแหละกับ
พี่
แม่ยายเพิ่น ว่าซ้ำแบบใดแบบใดสิจัดขึ้นวันที่ใดเนาะ ก็ตกลงกันได้แล้วว่าวันที่วัน
ปีหน้า
บ่แต่ก่อนเฮาว่า
แต่ก่อนนะ
แปดค่ำบ่
อืม
ว่าแปดค่ำแฮมแปดค่ำแล้วก็
แฮมแปดคำ
แต่บัดนี้บ่าว
มาเลื่อนบัดนี้
ลูกผัดบ่เพียงพ่อบ่มีเงินนี่แล้ว
ขวัญก็ ขอเลื่อน ขอเลื่อนแบบว่า
คันสิเฮ็ดก็ได้ผัดลูกก็กินนม
เลื่อนนำเพิ่นเนาะ
ลูกก็กินนมกินข้าวก็ซื้อนมก็ซื้อแพนเพิดอีกอะไรอยากเลี้ยงลูกแน่ อะไรอยากเฮ็ดงานแน่ ก็มาปรึกษานำพ่อนำแม่ สิเฮ็ดได้มันบ่เพียงพอ เงินสิจัดงานแบบโตพอยากจัด แน่พอมีนะมีตา แต่บ่มีเงินเพียงพอแล้วก็หยุดก่อนโจ้ให้ลูกให้พ่อแม่ซอยไปพ่อแม่ก็บ่มีเฮ็ดได้ได้ พ่อแม่ก็อาศัยแต่น้ำลูกอีก
คือบ่าวขวัญเองนะปะลุง
มันก็ต้องมีหลายอย่าง
เฮาเลื่อนมานี่จักปีแล้วบ่ขวัญ
ก็เลื่อนมาอยู่
สามปีแล้วบ่
บ่
ฮอดแล้วบ่
ตะกี้เราก็ขอเนาะขอกันไว้
ปีหนึ่งสอง
เลื่อนกันหากันสองปีเนาะ
สองปี ปีที่สาม
เลื่อนเรื่อยๆนะปะลุง
ปีที่สามสิเข้ามาปะลุง
มาขอเลื่อนนำเพิ่น
ลูกว่าบ่มีเพียงพอ
ก็อันนี้ก็ สิให้เพิ่น ซื้องัวไว้ปะลุง
ก็ อนุญาตให้ลูกอีก
แม่น เงินเดือนปะ
นี่
เหตุได้สาบ่มีเงิน
ลุงเอ้ยเงินเดือนที่เก็บมาได้แต่ละเดือนปะลุงเอ้ยก็มีแต่
นี่แหละปะลุงเอ้ย
สิพอได้แต่
ส่ำนี้แหละปะลุงเอ้ยก็
เงินเดือน
เอางัวนี่แล้วไหว
ขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมให้เฮาได้ยอดวิวเนาะเพื่อได้เงินมาเซ็งค่าดองด้วยจัดเวียกจัดงานให้ค่านมลูกเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเด้
เงินเดือน YouTube เนาะจาก
อ
เอฟ ซี หรือว่าทุกๆคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวขวัญ บ้านนา ก็ขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆที่เขามาเบิ่งแล้วก็ มาชมเนาะน้องมวย
แม่น
นะครับมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็ เงินนี่ก็เงินเดือนจาก YouTube ปะลุงเอ้ย
ก็บ่แม่นเงินเดือนเดียวปะลุง
ก็บ่แม่นบ่แม่นเดือนเดียวได้ปะลุงนี่หลายเดือน
สะสมมาโดยตลอด
รายเดือนโฮมไว้
เป็นปึกเป็นปึกเลยปะลุงแต่ก็ บ่าวขวัญสิไล่ฟังเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยปะลุงเอ้ย ก็อาจสิบ่หลายดอก ก็ตกอยู่ราวๆก็ประมาณ
หมื่นทุกคน
หมื่นบาทปะลุงเอ้ย นี่หมื่นบาท
เป็นเงินไทยก็สิเป็นเงินลาวก็สิหลายแนวนี้
ก็ ถ้าเป็นเงินลาวเนาะก็สิ ห้าล้านปะลุงเอ้ย ถ้าเป็นเงินไทยก็สิประมาณ หมื่นห้าเนาะ หมื่นห้า
จุบแต่งวดหนึ่ง
นี่ก็ มาให้พ่อเฒ่าเพิ่นซื้องัวไว้ซื้องัวไว้เวลาเรากิน
ซื้องัวไว้ ถ้ากินปีหน้าปะลุงเอ้ย
ดองหรือว่า งานแต่งเราหั้นแหละก็มันอาจสิบ่ยากเด้ปะลุง เพราะบ้านบ่าวขวัญมันไกลคือบ่าวขวัญเว้าหั้นแหละ
เงินก็พอแต่จุบแต่ซื้องัวปฏิซื้อแนวอื่นอีกเด้บัดนี้
ก็สิเอาไว้ให้เพิ่นซื้อ งัวไว้
เป็นหมักพริกเป็นนัวเป็น
เพื่อสิได้นี่ก็รอดล้มรอดตายปะลุงเอ้ย
ผักหญ้าคากิ้งหลายอย่างและ
สบายดีปะลุงไหม
มากับน้องมวยมื้อนี้
มันผัดสิบ่จุบ
นี่น้องวาคิมมาอีกแล้วน้องวาคิมโอ้ยแน่มึงพ่อมื้อเช้านี่ เขาไปส่องมึงลูกชายแล้วก็ พากันมา
อยู่ในรถ
ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงปะลุงเอ้ย เฮาก็ปรึกษาเรื่อง
อย่าไปเด้อ
งานแต่ง
งานช้อยมาพี่งานพี่
กับเพิ่นก็ เป็นชั่วโมงแล้วบ่น้องมวย
นั่งพี่
แม่
เพื่อสิ ตกลงกันได้เนาะ
ตั้งแต่เก้าโมง
แต่เก้าโมง
จนสิบสองโมงจนเที่ยง
อย่าไปเด้ออย่าหลุดเด้อ
ก็ คือบ่ควรเว้าหั้นแหละ งานแต่งก็สิได้เลื่อนปะลุงเอ้ยเลื่อนเป็น
ปีหน้า
ตอนใดน้องมวย
ปีหน้าเด้อปะลุงเอ้ยคันบ่เดือนสองก็คันบ่เดือนสิบสองก็ประมาณเดือนสองเดือนสี่ นี่แหละ
ก็สิเลื่อนนะเฮาก็
มันมีบ่เพียงพอ
เพิ่นก็คิดคิดเห็นใจเฮาแหน่เห็นใจแนวใด ทั้งเลี้ยงลูกน้อยปะลุงเอ้ยกินข้าวน่ะลูกชายเนาะว่าเพิ่น กินน่ะเบิดสิบสี่บ่น้องมวย
นม
เรื่องบางอย่างเขาจะเขานั่งเขานั่ง
นมเบิดสิบสี่กล่องแล้วข้าวน่ะเบิดสี่ปะลุง
กินเก่ง
กินเก่ง
ส่วน
บางอย่างได้
น้ำกับหัวเสือน่ะเบิดสามแพ็คบ่แม่นว่าบ่าวขวัญ
สามแก๊ส
สามแก๊สเนาะ
มีแต่แนวซื้อ
แก๊สสิบสอง
เดี๋ยว เอฟซี สิว่าโอ้ยบ่าวขวัญ เบิดแนวนั้นแนวนี้ก็มาไล่บ่แม่นดอกปะลุง
ว่าให้พัง
บ่าวขวัญก็มาอธิบายให้ฟังเนาะ
อย่าไปอยู่ใกล้ก้นรถเบ้อ
แบบว่าเรามีเหตุผลของเรา ที่จะเลื่อนงานแต่งหั้นแหละ
เดือนมาก็สองปีปีที่สามปี
ก็เพื่อลูกชาย
ตั้งแต่เอากันมาสี่ปีหอนเลย
คันสิเร่งหลายผัดลูกก็บ่มีทั้งแม่ก็บ่มีจักสิเฮ็ดจะได้
มาก็สามมั้ง มาก็สองสาม
หอนแล้วสี่ปี
ทั้งอยากแล้วมันอยากแล้วแล้วเวียมันหัก
อืม
สี่ปีสิเข้ามานี่แหละ
มันค่าน้ำแนวมันบ่มีนี่แล้ว
ลายบ่ ลายบ่
นี่แหละปะลุงเอ้ย
ก็พอเอาอยู่ได้
มาที่บ้านน้องมวย
บอกอยู่ได้ เบิ่งรถเข้ามาถอก
รถบ่หลาย
มาเราก็บ่ได้
ดินปะลุงเอ้ย
นอนค้างคืนดอกปะลุงเอ้ย
หาเขาทอก็บ่หลาย
แค่เดียว
เดี๋ยวเดือนสี่พุ่นแหละปะลุงเอ้ย
ประมาณ บ่าย
จังสิมา
เราก็สิได้กลับกัน
แม่ เดี๋ยวเดือนสี่จังพอกันใหม่ปะลุงเอ้ยสิเอาน้องวาคีมมาเบิ่งบุญบั้ง
เดือนสอง แม่จะเดือนสอง
หาให้เอาลูกมานำก็บ่มา
ไฟ
เพิ่นว่าให้
<laughs> อยากเบิ่งหลาน
ยายเพิ่นว่าอยากเบิ่งหลาน
ไปตั้งแต่อยู่ไกล
น้อยเดียวนึงเนาะ
เพิ่นว่า
แต่เพิ่นคลอดลูกพุ่น
แม่ น้อยเดียว สองเนี่ย
ถ้าวัน มื้อนี้เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นมาแต่พ่อกับแม่ ลูกเพิ่นบ่ได้เอามานำ
เพิ่นอยากเบิ่งอั่นหลานชายเนาะบ่าวขวัญก็บ่ได้เอามาแบบว่าย้านเพิ่นเมาแดดเมาหยังหั้นนะเมารถเมาหยัง
เดือนสี่ปะลุงเอ้ยสิเห็นหน้าตาพี่น้องของน้องมวยครบ หมดคู่คนเด้อปะลุงเอ้ยเพราะว่าสิเป็นงานบุญมาแม่เขาจัดอยู่ปีนี้
เดือนสี่สิบคำ
เดือนสี่สิบค่ำ
เดือนสี่สิบคำ
เดือนสี่สิบค่ำ
เอ้ยน้องน้องมวยก็คือสิมาโฮมกันอยู่พี่หมดเลยปะลุงเอ้ย แต่สิเอาว่าน้องว่าครีมมาให้แม่ใหญ่เบิ่ง เพิ่นก็คือสิเห็นหุ่งคักเลยเนาะ
แต่ร้านหน่อยตัวนี้แหละร้านอยู่นำนี่แหละ
อือฮึ
อันนี้ละใหญ่แล้วพอไปหาเงินแล้วนี่ค่ะ
น่าจะเดือนสองปีหน้า
อ่าบ่ กินแต่เงินนะติเกิดเป็นหมด
น้อยอีหลีติด อ่ะนายเหาะอยู่
น้อยเดียวนี่นะ
ช่องบัว
เพิ่นว่าแน่ใส่เดือนสองปีหน้าก็พังเบิ่งถ้ามัน
ยังอีกจักเดือน
อ้าวลายเบิ่งตีแต่
ฮะ
เดือน
เดือน
นี้เดือนหก
สาม
นี้ก็หาก็สิเข้าเดือนสี่เด้
เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองยังเก้าเดือน
เดือนสี่ไหลไปเลย สิบ
เดือนหนึ่งเดือนสอง
อย่างเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองผมยังอีกสิบกว่าเดือน
ยังสิบเอ็ดเดือน
ยังสิบเอ็ดเดือนเข้าปีหนึ่งเลยปะลุง
เกือบเข้าปียังอีกเดือนหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ก็ปีนึงสิบเอ็ด
ปีหนึ่งเออ
ก็พอดีปีแล้วค่ะสิบเอ็ดสิบสองเดือน
เดือน
ว่า
เดือนสองกับบ่แม่น
พอดีกว่าปี
พ่อตาเพิ่นก็
เดือนสองกับบ่ได้ใส่ดำหน้า
ทำนาปะลุงเอ้ยทำนาทำนาปังเนาะ
มาได้อยากไปได้อลูกอีนั่งอีนั่งอีนั่ง
เดือนช่องผัดพอดีอัน
บ่ไปเห็นบ่หา
หน้าปีก็น้ำท่วม
เพราะอะไร
พอดีพอแม่ลงหน้าอีแล้วเดือนช่องลงหน้าแหล่
ไปได้ได้
ลงนาเลย
หันมันใหม่ละหันนิ่มนี่ไง
เริ่มหน้าแรงแหละ
ดำหน้าแหล่แล้วไปลงหน้าต่ออีกปีหนึ่งซองเสือเหตุน้ำท่วมแล้วก็เห็นหน้าแหล่ต่ออีก
บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไปก็ตามแม่สิไปเพิ่นได้จังบ่ไปนำแม่บ่
ถ้าบ่เหตุเพิ่นบ่ได้กิน
แม่ใหญ่สิไปชนแล้วนี่แล้วสิไปชนเลย
ลูกหลาย บ่
โอ้ย
เราก็บ่พอกิน แต่เขา สาวสามสิบบ่พอกันกิน น้ำท่วมท่วมท่วม ก็บ่เห็นหน้าแหลงต่ออีก
สังเกตหน้าน้องมวยปะลุง อืมคือเป็นเงียบๆเลย เป็นหยังน้องมวย
คิดฮอด
คิดฮอดลูก แนวเพิ่นบ่ได้คอยห่างลูกชายเนาะแต่ละมื้อก็ อยู่แต่กับน้องวาคิม แต่มื้อนี้มาไกลแน่ครับ
เปลี่ยนกันไปปะลูกเอ้ยญาติกันไปมื้อนี้กับแม่ใหญ่เพิ่นอยากไปหาขี้ตกหยุดก่อนว่าเอาหลานก่อน
คิดฮอดเป็นธรรมดา
เลยบ่ได้ไปซะ แบ่งกันไป
ร้านก็ขี้ไห้สันตัว
แอบไม่เอ้ยห้องเอาห้องเอาบ่ได้ให้คือเด็กหน่อยได้
มาเด้อลงมาเด้อ
ไห้ห้องเอ้า
บ่ได้ให้ห้องเอาโลดตั้งห้องโลด
บ่ให้อาบน้ำก็บ่ได้บ่ได้ให้ได้
อาบน้ำกับคันหนาวก็อื้ออื้ออื้อ
นอนนี่ก็เบิดมื้อ
ข้างมาซื่อ
หักบ่ให้เออ
คันอยากกินนมนี่
คนนี่ยังมักขี้ฮ้อนคือเฮาแท้
ฮ้องเอาใจฮะ
เออหนาวนี่ตุ่มห่มให้น้อยหนึงนี่เหือนี่เต็มหมดลัง
อย่าไปกิ่งอันนั้นเด้อเปื้อนเด้อเปื้อนเปื้อน
ขนาดหนาวได้น่ะ
ๆอืมก็อย่าไปเปิดใช้บ้างให้มันลายหยัดปอด
เด่นยอด
อากาศมัน
ถูกวันที่ยี่สิบสี่ปะลุงเอ้ยบ่าวขวัญสิซื้อของมาให้ลูก
อากาศเย็นนี่
ถูกวันที่ยี่สิบสี่
ซื้อเสื้อ
มันเปื้อนมันเปื้อน
เสื้อละสองสูท
ขอให้น้องเพิ่น
เด้ซื้อสุด
เดี๋ยวบ่มีพอดูพอถือแล้วก็ดีๆไป
สุดกันหนาว
เอาหลานมาอ้าง
สุดกันหนาวนั่น
มาให้ ยายเพิ่นเบิ่งรูปหลาน
ใส่นั่น สามคนปีหนึ่งได้ซื้อให้เพิ่น
เอาคนบอกใหญ่พอดีแล้วเผื่อมันใหญ่
ไปเห็นตัวจริงก็บักใหญ่ได้
เออ
ยังลืมอยู่
เผื่อมันใหญ่
ขาน่ะเป็นหั่น
บ่แม่นมันสิบ่ใหญ่ ซื้อเสือหน่อยบ่แม่นใหญ่วิทย์แล้วก็ทิ่มซื่อ
เด้เด้สิพากันหลังไปเบิ่งรถเด้ฮะ
พอมาฮอดนี้ก็สมาพักผ่อนนะปะ
ๆขับไป
ยอดยอดอย่าไป
ลุงบ่าวขวัญก็สิลาคลิป
แล้วให้
เด้อยอด
ไปแต่เพียงเท่านี้จะได้พบกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย
ล้าน จะได้มัน ขับมาแล้วก็แม่นให้ล้านต่อไปอีก
เพราะว่า คลิปนี้ก็คือ มาขอ
คือเลื่อน
มาไหม
ขอเลื่อนนำพ่อตาปะลุงเอ้ยพอกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
ใช่น้องเด้
ี